เอาละครับต่อไปนี้เป็นคำถาม ที่ว่ากันด้วยเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ประจำวันของตำรวจ
ค่ะ
ก็อย่างที่กราบเรียนน่ะ
อืม
ตำรวจถูกเด็กสาดเสิร์ฟแกงเทโพใส่เนี่ยทุกวันทุกวัน
อืม
ทุกวันเลย
ค่ะ
ตำรวจจะ กำหนดมาตรการในการที่จะบริหารจัดการกับม็อบเด็กๆในแต่ละวันอย่างไร
อืม
ตรงนี้ก็น่าสนใจ
อ่ะ ไปฟังไหม เชิญค่ะ อืม
ทีนี้ในเรื่องของการชุมนุมในแต่ละวันนี้ทางทางตำรวจเนี่ยมีวิธีการ จัดการอะไรไงหรือว่าต้องดูตามการชุมนุมของเขาการนัดหมายของเขาในแต่ละวันแต่ละครั้งอะไร
คือก็ว่าไปตามสถานการณ์แต่ละวันนะครับ
อืม
แต่โดยหลักปฏิบัติของเราเนี่ยเราก็ จะทำอะไรก็ต้องไม่ ไม่เกินกว่าเหตุนะครับไม่เกินกว่าเหตุ แล้วก็ เน้นเรื่องความเรียบร้อยสงบเรียบร้อย
แล้วที่ผ่านมาสองสามวันที่ผ่านมาหลังจากวันที่วันวันที่สิบห้าสองสามวันสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดค่ะ เป็น อ่าสถานการณ์ลักษณะเรามองสถานการณ์ยังไงบ้างคะท่านคะ
คือ สองสามวันที่ผ่านมาก็ก็ ข้อดีก็ตรงที่ว่ามีการชุมนุมไม่นานเลิกเร็วนะครับผลกระทบกับประชาชนโดยส่วนรวม ก็ น้อยลงแต่ถามว่ากระทบไหมก็ยังกระทบ พอมีหลายจุดเข้ากระทบอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า รถไฟฟ้าหยุดเดินอะไรแบบนี้นะครับก็ก็ฝากถึงผู้ชุมนุมด้วยนะครับว่า ว่า เหรียญมีสองด้านเหรียญมีสองด้านในสิ่งที่ท่าน มีความเห็นนั่นก็ก็เป็นเป็นสิทธิ์นะครับเป็นสิทธิ์แต่ว่าการกระทำเนี่ยก็ขอให้ดูด้วยว่าขณะนี้เราอยู่ใน การใช้กฎหมาย ที่ยกระดับขึ้นมานะครับก็ก็ให้พึงระมัดระวังเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าขอยังไงขอให้ เป็นไปตามกฎหมายขอให้ช่วยกันรักษาเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ดูแลความเดือดร้อนของผู้อื่นด้วย ความรุนแรงที่ผ่านมาก็ก็มีบ้างนะครับมีบ้างอย่างที่บอกมีการทำลายทรัพย์สิน แล้วก็ อาจจะมีการ โพสต์ข้อความต่างๆอะไรนะครับที่เกิดความเสียหายต่อบุคคล ภายนอกหรือสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายในประเทศอันนี้ที่จริงๆแล้วเนี่ย ก็ขัดแย้งกับมาตรการในปัจจุบันนะครับแต่การบังคับใช้ของเรากฎหมายของเราเราก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดำเนินการบริหารจัดการกับข่าวสารก็ดีหรือการดำเนินการกับผู้ที่ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินในการเข้ามาร่วมชุมนุมก็ดีเนี่ยเราก็ ดูเป็นจังหวะเวลาไปเป็นเป็นเคส by เคสไปเป็นกรณีไปนะครับว่าไม่เราไม่ได้ปฏิบัติเป็นแบบเดียวกันหมดไม่ใช่
เอาละครับเอาละครับ นานๆครั้งจะได้ฟังผบ.ปั๊ดอธิบายยาวๆเสียทีเราจึงจัดเต็ม
อืม
และเราก็คิดว่าเป็นประเด็นที่ สังคมอยากจะฟังผบ.ปั๊ดพูดเต็มๆเหมือนกัน